การถือครองของชิบะตอนนี้นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่า คนรอการกล่าวนะครับ จากสามคนนี้แหละ นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Elon Musk ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกันดีกว่า เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ณ ขณะนี้ก็เป็นเหรียญที่ ทุกคนกำลังรออยู่นะครับว่า เอ้ย สัญญาณมันมีอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็มีใครบ้างนะครับที่จะเข้ามา ในการผลักดันให้ราคาของ SHIBA INU เนี่ย เติบโตมากยิ่งขึ้น นะครับ เอาเรามาดูข้อมูลนะครับ เนื่องจากการโฟโมนะของชิบะเรียมหรือการโปรโมทของชิบะเรียมตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ทำให้ยอดของชิบะเนี่ย มีการถือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นับได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนก็ หนึ่งล้านสามแสนคนนะครับ และตอน วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันนะครับ มีคนเข้ามา มาถือชิบะเนี่ยเพิ่มประมาณ สองหมื่น กว่าคน นะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามี อ่าวาฬเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะผู้ถือครองอย่างวาฬ อี ที เอส นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดประมาณ ร้อย ตัว นะครับ อี ที เอส ร้อยเนาะ ร้อย อี ที เอส นะครับ ก็ มีการถือครองชิบะประมาณ ห้าแสน หกพันสิบเอ็ด ล้านชิบะนะครับ มูลค่าประมาณ เจ็ดล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่น สามร้อยสาม ดอลลาร์นะครับ ก็ มีการบันทึกคือเป็นตำแหน่งเหรียญเก็งกำไรที่ใหญ่ที่สุด แม้ว่าบางจังหวะอาจจะแพ้ อ่าเหรียญ stablecoin อย่าง Tether นะ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี ก็ตามนะครับ ก็ชิบะก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญตอนนี้ที่ถือครองมากที่สุด เราก็ได้ทำคลิปนั้นไปนะครับว่า เออชิบะเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ ADA แหละนะครับ คือวาฬได้ทำการสะสมสะสมมาตลอด เป็นปีเลยนะครับ แล้วพอเข้ามาอยู่ช่วงจังหวะเวลาหนึ่งเราก็ถึง ข่าวต้องระเบิด มันก็จะระเบิดตามรอบของมันนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเรื่องนี้เราก็เห็นมาปีหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่โอกาสเนี่ยที่ราคามันจะพุ่งไปมันยังไม่ใช่จังหวะเท่านั้นเอง นะครับ ก็แนะนำว่าใครใจร้อนนะครับ บอกว่าเฮ้ยชิบะไม่ไป ผมแนะนำไปถือเหรียญมีมตัวเล็กๆตัวอื่นก่อนดีกว่า นะครับ ชิบะเนี่ยรวยกับมันยาวๆได้ เพราะมันยังไงมันก็ไปตามเหรียญใหญ่ นะครับ แล้วก็บางทีมันมีฟุกไหม ถามว่ามีแบบสูญหายสองตัวสามตัวได้ไหม เป็นไปได้นะครับ แต่ ถ้าดูจากปัจจัยปีที่แล้ว ขอกาวแบบนี้ไว้ก่อนว่า ให้มันตาม Bitcoin Ethereum และ Dogecoin นะครับ ดูโมเมนตัมทั้งสามเหรียญเนี่ย ว่ามันจะไปทิศทางไหน ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ Dogecoin เนี่ยแหละ นะครับ แม้แต่ชายโดชิคุซามะเองนะครับ ยัง ต้อง มาพิจารณาตัวของ Dogecoin นะครับ ว่า Dogecoin เนี่ย อาจจะเป็นตัวพลิกเกมในตลาดหมี นะครับ สมมุติว่าตลาดมันยังเป็นตลาดที่ยังเป็นตลาดหมีที่ ที่มันยัง อ่าเขียวเขียวแดงแดงอยู่เนี่ย ทั้งปีเนี่ยนะครับ หรือว่าทั้งเดือนเนี่ย หรือในช่วงนี้นะครับ เกมอาจจะพลิก เพราะเหรียญเล็กๆ อย่างชิบะ อย่าง Dogecoin อย่างเหรียญมีมตัวอื่น อย่าง Luna Classic นะครับ ช่วงนี้ คนก็รอการกล่าวกัน หนึ่งในนั้นคือ Elon Musk กับชายโตชิคุซามะ นะครับ ได้ทำการส่งสัญลักษณ์ของอิจิโมจิด้วยกันนะครับ เพราะว่ามีคนที่เข้า เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ใน Twitter นะครับ แล้วก็เข้ามารับชมเนี่ย นะครับ เขาก็ให้ความสนใจกับข่าวนี้ค่อนข้างมาก ก็คือ Elon Musk และ ชายโตชิคุซามะนะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน บน Twitter นะครับ คือรูปหัวใจแล้วรูปจุด นะครับ เขาบอกเป็นรูปหัวใจอ่ะนะครับ ใน ของ Polygon นะครับ แปด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้น่าจะเป็น Twitter นะ นะครับ เขาก็ เราก็เห็นนะครับ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา Elon Musk ก็ ชอบกาวชอบอะไร ขำขันเรื่องตลกเกี่ยวกับเหรียญมีมตลอดนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนก็เฮ้ยนี่คือสัญญาณการกาวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ใส่รูปหัวใจแล้วก็จุด คุณก็จะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ คนก็หวังนะครับว่าอะไรคือจุดเปลี่ยน อันเนี้ย สองคนนี้คือ คือข่าวแรกนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำข่าวหนึ่งไป นั่นก็คือเรื่องของ เดวิดกุชินเตนนะครับ อดีตสภาคองเกรสนะครับ สสสภาคองเกรสของอเมริกา นะครับ ก็ชื่อก็เป็นดัชแล้วนะ แต่ผมสะกดผิดก็ขอประทานอภัยแล้วกัน เดวิดกุชินเตนนะครับ ก็ได้ออกมากาวชิบะนะ นะครับ แต่ไม่ได้กาวชิบะหรอก กาวดอช อ่า Baby Doge นะครับ บอกโอ้ย Baby Doge นี่เยี่ยมมากนะครับ เกรสราคาดีมาก กู๊ดด้วยนะครับ เขาก็พูดแค่นั้น แต่ข่าวนั้นน่ะ ให้ความสนใจอย่างหนึ่งที่ผมน่าสนใจก็คือว่า ชิบะเนี่ย นะครับมันจะไปต่อได้หรือไม่ นะครับมันจะเป็นยังไง นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่กูชินเต็นเนี่ยจะเป็นวาฬตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เหมือนกับช่วงตอนประมาณเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่มีการกาวชิบะ นะ มีการกาวชิบะนะครับ ในช่วงนั้นบอกว่าชิบะเนี่ยราคาจะไปศูนย์ห้าตัว สามพัน สามพันสามร้อย เสร็จแล้วหลังจากนั้น ชิบะเนี่ยแท่งยาว สองถึงสามร้อย เมตรเลย นะครับจนถึงศูนย์สี่ตัว แปดพัน แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น คนก็เลยบอกว่า เมื่อไหร่ที่กูชินเต็นนะครับออกมากาวเยอะ แล้วบอกว่าต้องการให้ไปราคาไหนเนี่ย ถ้ามีทรายหรือสัญลักษณ์การพูดของเขาดีๆ นะครับเพราะเขาเคยพูดแล้วปีนี้เขาอยากให้ราคาชิบะไปหนึ่งเซน คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ต้องไปให้ได้ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เมื่อไหร่เราก็ว่ากันอีกที เอาแหละนะครับข้อมูลในวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ เราก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง นึกถึง Bitget ต้องนึกถึง Copy Trade นะครับฉะนั้นผมจะใช้กระดานนี้สำหรับ Copy Trade วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกโปรพิเศษนะครับสำหรับคนที่สมัครกระดาน Bitget วันนี้มีการลงทะเบียนลุ้นรับ Honda Revo สองพันยี่สิบสาม และ อ่าประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับบวก Dogecoin ด้วย ซึ่งจะมีกำหนดนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับถึงประมาณยี่สิบกุมภานะครับเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบเก้า น.นะครับอันนี้เป็นโซนของ ยู ที ซี นะฉะนั้น ใครที่สนใจนะครับที่จะมารับและร่วม ในการรับรางวัลด้วยกันรายละเอียดนะครับผมจะทิ้งกลุ่มของ Bitget ไว้นะครับสำหรับกระดาน Bitget นะครับเพื่อจะติดตามโปรโมชั่นรายเดือนฉะนั้นมันจะมีเงื่อนไขอะไรเราไปคุยกันในนั้นแต่นะครับสำหรับใครที่สมัครผ่าน โค้ดของผมนะครับหรือลิงก์ของผมเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่จะเข้าร่วมรางวัลเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นอีกนะเพราะว่า ลิงก์ของผมก็เหมือนกับเป็นตัวแทนไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ รับนะครับ เขาเรียกว่า AirDrop นะครับ หรือรางวัลร่วมต่อกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีรางวัลอีกมากมาย มีทุกๆเดือนเลย เราก็ไปติดตามด้วยกันนะครับ แล้วก็ ลุ้นกิจกรรมด้วยกันว่า Bitget เนี่ย เขาจะมีกิจกรรมอะไร ทุกๆวันนะครับ ดังนั้น อย่าลืม Bitget นะครับสำหรับนักเทรดเดอร์มือใหม่ที่จะใช้ Copy Trade